สวัสดีครับผมมาเจอกับเซลล์กองทัพอีกแล้วนะฮะที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงนะครับผมเอาอีกแล้วนะฮะมีชุดแต่งชุดใหม่มาอีกแล้วนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น Ultimate นะครับเครื่อง 1.9 นะครับผมราคาณปัจจุบันอยู่ที่ 1,526,000 บาทนั่นเองครับผมวันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษนะฮะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งของตัว Freeform นะฮะเป็นตัวชุดแต่ง Freeform V4 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนี่เลยนะฮะที่เห็นแวบๆอย่างนี้นะครับผมในส่วนของตัวกันชนหน้าเนี่ยนะครับเพิ่มไฟตรงนี้เข้ามานะฮะเป็นแบบ sequential ด้วยเวลาแล้วตีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตีไฟผ่ามามีไฟวิ่งแบบนี้ด้วยนะครับต้องบอกว่าหล่อมากเลยนะฮะตัวนี้เป็นชุดแต่งแบบรอบคันนะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับซึ่งวันนี้ผมจัดโปรแถมให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับผมต้องบอกว่าโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ด้วยละกันนะครับผมด้านหน้านะครับผมตัวกันชนหน้าดีไซน์แบบใหม่เลยนะครับหล่อมากๆแล้วก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยมีคำว่าตัว redefine ให้กับคุณลูกค้าด้วยแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างสำหรับชุดแต่งเซตนี้นะฮะก็เพิ่มมากับตัวคิ้วล้อนะฮะขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับต้องบอกว่าใส่กับล้อเดิมเนี่ยไม่น่าเกลียดเลยถือว่าโอเคเลยไม่ต้องเปลี่ยนล้อก็ยังดูดีนะสำหรับชุดแต่งเซตนี้นะฮะพร้อมตัวสติ๊กเกอร์ด้านข้างนะครับมาให้แบบนี้เลยนะครับเป็นคำว่า mu-X Sport นั่นเองนะครับครอบตัวบันไดข้างก็มีมาให้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับตัวชุดแต่งนะครับและนอกเหนือจากนั้นยังมีตัวนะครับด้านท้ายเนี่ยดีไซน์แบบใหม่เลยนะครับหล่อจริงๆนะครับไล่มาตั้งแต่ตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเอกลักษณ์ของตัว Freeform เนี่ยมันดูดีมากๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตัวคาดท้ายแบบมีไฟนะครับเป็นคำว่า mu-X Sport แบบนี้นะครับผมเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของคุณลูกค้ามาอีก step หนึ่งเลยนะครับเพิ่มความสวยนะฮะเวลาที่วิ่งกลางคืนนี่ต้องบอกว่าเด่นมากๆเลยนะฮะและก็ในส่วนของตัว part ด้านล่างนะครับเป็นตัวกันชนท้ายตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะครับผมเอกลักษณ์ Freeform มันดูดีและสวยงามอยู่แล้วนะฮะต้องบอกว่า part แต่งรอบคันทั้งหมดนี้นะครับผมฟรีให้กับผู้ลูกค้านะฮะกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับวันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนไม่อยากใช้เงินออกรถราคาสูงๆนะฮะผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ออกรถเพียง 72,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่น Ultimate นะราคา 1.5 ล้านนะฮะใช้เงินออกรถ 70,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดท่านไหนอยากดาวน์สูงกว่านี้ก็สามารถดาวน์ได้นะครับผมแล้วแต่คุณลูกค้าเลยดาวน์สูงนะครับค่างวดก็จะถูกลงนะครับดอกเบี้ยก็จะถูกลงนะครับเอาแล้วแต่ความจำเป็นของคุณลูกค้าที่ต้องการใช้งานในส่วนตัวรถนั่นเองนะครับผมสำหรับเซกองทัพนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะฮะและก็ฝากไว้สำหรับตัวโปรโมชั่นพิเศษถ้าเกิดท่านไหนออกภายในช่วงเร็วๆนี้นะผมจะมีโปรโมชั่นพิเศษมากกว่านี้ให้กับคุณลูกค้าแน่นอนสนใจรีบทักมาครับเซกองทัพอีซูซุครับผมสวัสดีครับ